สวัสดีค่ะทุกคนนะคะอยู่กับช่อง Armjelly แล้วนะคะอยู่กับพี่อาร์มคนเดิมค่ะวันนี้นะคะมาเล่นเกม LOL กันนะคะทุกคน โอเค พี่อาร์มเพิ่งเล่นมาได้สองวันนะคะเกมนี้นะคะเพื่อนแนะนำมาก็เลยโอเคช่วงนี้มีคอนเทนต์ด้วยก็เลยเออ ลองเล่นดูกันแล้วกันนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเอ่อเป็นตัวละคร Seraphine นะคะ นะคะทุกคนนี่ค่ะ Seraphine นะคะตัวนี้เองค่ะทุกคน สวย ไหม
Let's change the world.
เลิศมันนะทุกคน นางก็จะแบบว่า เออเป็นนักร้องใช่ปะถ้าจำไม่ผิดนะอีเพื่อนไม่เคยบอกอยู่ อันนี้ยังไม่ได้ซื้อนะคะ โอเคเราจะมาดูกันนะคะว่าอีฉันจะเล่นได้ชนะหรือว่าตุยนะคะตุยเย่ก็คือแพ้นะคะ โอเคทุกคนสมรภูมิกำลังเริ่มขึ้นละ อ๋อฉันตื่นเต้นจังเลยอ่ะ มาแล้ว เฮ้ย โอเค
You are on the mirrored side of the map.
มาแล้ว
Lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
โอเค
Everyone, nice and
เล่นบนนะคะทุกคน
Everything sings to me. I've got to sing it all back.
เพื่อนไม่มีเพื่อนตามมาเลยเหรอเออไปเลย ค่ะ
Minions have spawned.
มึงนะ
Not sure where I'm going. Can't wait to find out.
ดักซุ่มไปเลยค่ะทุกคน
Wow!
มันมาแล้วระวังอ้าว
Already inspired. Everyone's got their own muse. Mine's everyone. Mwah!
นี่ไหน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 มั่นเห รอมั่นเหรอเป็นลูกอีมั่นเหรอฮะฮะมั่นเหรอมั่นใจเหรอฮะ
Listen to yourself.
เออมั่นหน้ามั่นใจ มั่นหน้ามั่นใจ
Gotta find the rhythm in the chaos.
อ้าวทำไมป้อมตี
First blood. Ally slain.
อื ม
My song is yours. How about a call and response?
เออ เออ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 
Everyone's got their own muse.
เออมา
Mine's everyone. <laughs> Sing it with me.
โอ้ยกูตัวเยี่ยแล้วมึง มั่นมั่นลูกอีมั่นเหรอเป็นลูกอีมั่นเหรอฮะ อ้าว
Slain.
ตายเลยค่ะ โอเคมาแล้ว ฉันกำลังไปช่วยรอฉันก่อนอย่าเพิ่งตาย นะ
Looking for a song in everything I meet.
เลิศไหมล่ะ แกต้องร้องเพลงด้วยนะฉันชอบมากเลยอ่ะ อ้าวเป็นไรบ้างแก
My song is yours.
ฉันมาช่วยแล้ว อ๋อมันเยอะมากเลยอะไรมันเยอะมากเลยมันเยอะมากเลยมันเยอะมากเลย
Everyone.
ระวังระวังอุ้ยมันตายอุ้ย อ๋อ
Making it up as I go. Ba ba da bee ba. Harmonize.
นี่แหละนี่แหละนี่แหละแกมาลูกอีมันมันเก่งมันเก่งอีดักทอง
Enemy
Got a call and response.
มันอ๋อตัวตัวตัวเยอะแล้วมึงก็ตัวเยอะแล้วมึงเออ
Dance.
Slain.
ไม่หนีไปเดี๋ยวมึงตายอ่ะ ไม่ตายเอ้ยอุ้ย
Slain.
Looking for a song in
Double kill.
อุ้ย
everything I meet.
Enemy slain. Middle turret is under attack.
ตายสองรอบเลยอีดอก มา
Attack this champion.
My song is yours.
ไปไหนครับเพื่อนฉันมาฮิวให้แล้วค่ะ
Not sure where I'm going. Can't wait to find out.
ไหน เดินกลางประสบปัญหาหรือยังไง ช่วยไหมคะ เดี๋ยวไปช่วยเดินล่างแป๊บนึงนะคะ
Making it up as I go. Ba ba da bee ba.
กำลังไปค่ะเลนล่างอย่าเพิ่งตุยกันหมดนะอีดอก โอ้ยฉันมาแล้ว ทำอะไรกันน่ะ
Enemy slain.
Gotta find the rhythm in the chaos.
Enemy slain.
อืม
Too late for mercy.
เดี๋ยวดูหนีกูสิกูจะฮิวให้อีห่านี่ ง่วย
Your turn to shine.
นี่แหละ
Top turret is under attack.
Oh yeah.
โอ้ย มันมาแล้วมึงมันมาแล้วมึง ผู้ชายมาเต็มเลยมึง
Enemy slain.
อ๋อตายแล้วฉันเครียดนะปวดหัวมากนะ
Harmonize.
It's too late for mercy.
Oh yeah.
นี่แหละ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 ตาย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 
Gotta find the rhythm in the chaos.
ไม่รู้อีมันหรอ ฉันก็ไม่ได้เคลียร์หรอกฉันก็เออนั่นแหละโอ้ยแม่ช่วยกันด้วยค่ะ ช่วยฉันด้วย
Is under attack.
อืม
Everyone's got their own muse.
Killing spree.
Mine's
โดนป้องเลยแม่แม่
double time.
Mwah!
อีห่าไม่มีใครมากับกูเลยเหรออีดอก มาฉันหน่อยค่ะฉันจะตุยอยู่นะนี่คนอยู่คนเดียวเห็นไหมเงาเงานี่ดอก
Oh yeah!
มาค่ะมาช่วยกันค่ะ
Sometimes music hurts.
อ๋อระวังค่ะ
Pow!
ระวังค่ะโอ้ โอ้ยเดี๋ยวกูตุยเยอะอีดอกหลบก่อนค่ะมาเยอะเกินนี่ค่ะ ระวังนะเมืองระวังนะเมืองระวังนะเมือง อ้าวนั่นอ้าวนั่นไม่
Slain.
เออตายนะฮะ หนีไปมึงตุยเยอะหมดเลยอีดอก เศร้าเกาะสักหน่อยละ
Rampage. Enemy slain.
Looking for a song in everything I meet.
อุ้ยเลนกลางเลนกลางค่ะนายเลนกลางนะคะทุกคน เดี๋ยวจะเลนกลางแป๊บค่ะเดี๋ยวเพิ่งตายนะคะฉันกำลังไปค่ะ ฉันมาช่วยแล้ว
My song is yours.
ไหนใครเป็นลูกอีมันลูกอีมันเหรอลูกอีมันเหรอฮะลูกอีมันเหรอเป็นลูกอีมันเหรอฮะฮะฮะเป็นลูกอีมันเหรอฮะฮะ มึงจะยังไงมึงเอายังไงฮะมึงเอายังไงมึงเอายังไงฮะมึงเอายังไงฮะมึงเอายังไงเออเอาสิ
Double time.
ดันป้อมค่ะแม่เอาเลยลูกลูกสาว นี
Looking for a
่
Destroyed.
song in everything I meet.
เอามันเลยลูกเอามันเลยลูกเอามันเลยลูก
Double time.
มีเข้าไปในป้อมอ่ะอีห่าเอ้ย
Mwah!
อ้าวพี่อะไรฉันเลยพี่หญิงอย่ามาฉัน
Unstoppable. Top turret is under attack.
Maybe.
แกช่วยฉันด้วยเห็นไหมเนี่ยน่ะเห็นไหมเนี่ยน่ะมันจะฆ่าฉันมันจะฆ่าฉันน่ะ อ๋อระวังค่ะ ระวังค่ะอ๋อจะเป็นตัวเยอะแล้วมั้งช่วยด้วย อ๋อแล้วฉันต้องกลับไปเอามานาก่อนค่ะเดี๋ยวมานาหมดอ๋ออยู่ตรงนี้ค่ะ
Your team has slain the Rift Herald.
You've all been a wonderful audience. Thank you.
เอาช่วยตัวเอาช่วยตัวฉันยื้อให้ก่อนนะเอายื้อให้
No one died screaming without me. You've all been a wonderful audience. Thank you.
เลนบนแม่เลนบนกำลังจะตีแล้วเมือง
Making it up as I go. Ba ba da bee ba.
เลนกลางก็จะตีเหมือนกัน
Dominating. Killing spree.
ในเลนกลางแล้วกันทุกคนเอาไปค่ะเลนกลางกันทุกคนตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่เลนกลางกันนะคะ
Gotta find the rhythm in the chaos.
รอจี้ด้วยจี้กำลังไป
Harmonize!
ดันค่ะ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 
Hit.
เอาละปั๊มตีซ้อนอ้าวเจ็บ
Ally slain.
อีหาเพื่อนตุยเย่หมดอีดอก
Down.
Double time! Everyone's got their own muse. Mine's everyone.
อีหาเพื่อนจะตุยแล้วมึง
Attack the dragon.
Sing it with me.
เอาเลือดมานี่
Maybe the world's not ready for me. I don't mind waiting.
น้องกำลังไปค่ะอย่าเพิ่งตุยอ้าวตุยแล้วเพื่อนตุยแล้วค่ะฉันไม่สามารถเล่นไปแล้วนะคะฉันกลัวมากเลยค่ะตอนนี้
Pow! Oh yeah!
Godlike.
ไปแกไปหญิงไปหญิง
Not sure where I'm going. Can't wait to find out.
ว้ายอ๋อจะโดนจับ
Rampage.
อีหาไม่ใครช่วยกูเลยอีดอกมาช่วยกูหน่อยก็ยังดีนะ
Maybe the world's not ready for me.
ชี้ข้างบนไว้เลยนะคะทุกคน
Double kill. Legendary.
ไหวไหมหญิงไหวไหมอ่ะค่อยๆไปนะคะค่อยๆไปนะคะอ๋อแล้วอาจจะได้ยินเสียงฝนเลยนะคะฝนตกค่ะ
Everyone's got their own muse. Mine's everyone.
Enemy turret destroyed.
Double time!
อ๋อคือตัวคือตัวคือตัวอ้าวอ้าวอ้าว
You have been slain.
ตัวเย่แล้วค่ะตัวเย่แล้วค่ะ
Your team has slain the dragon.
แต่ฉันฆ่าใครไม่ได้สักตัวเลยนะมันกำลังจับป้อมเข้าไปนะคะทุกคนคือฉันเป็นตัวห่วงคนมากเลยอะฉันงงมาก
Song in everything I meet.
Dominating.
กำลังไปค่ะ
Destroyed.
หญิงกำลังไปช่วยแล้วค่ะหญิงพร้อมไปเปิดคอนเสิร์ตแล้วให้ทุกคนได้ยินเสียงของหญิงแล้วค่ะ
Slain.
Not sure where I'm going. Can't wait to find out.
อย่าเพิ่งตุย กันหมดนะหญิงกำลังไปหญิงมาแล้ว
My song is yours.
นี่แน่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 
Song in everything I meet. Your turn to shine. Pow! Oh
อ้าว
Making it up as I go.
อ้าวอย่าทอง
Ba ba da bee ba.
Enemy
ถอยก่อนไหมแม่ถอยก่อนไหมแม่เราไปเยอะกันหมดดีดอก แม่ถอยก่อนไหม
Enemy turret destroyed. Ally slain. Shut down. Killing spree.
Gotta find the rhythm in the chaos.
คุณเดือดมากไอ้แกเดือดมากแกมันเดือดมาก
My song is yours.
Killing spree.
Everyone's got their own muse. Mine's everyone.
Enemy turret destroyed. Attack the Nexus.
My song is yours.
Bottom turret is under attack.
ไม่ไหวครับแม่ไม่ไหวครับแม่
Making it up as I go. Ba ba da bee ba.
ระวังแกระวังแกอ้าวระวัง
How about a call and response?
กระเทยมาแล้วค่ะกระเทยกระเทยมาแล้วค่ะกระเทยหนีก่อนค่ะอ้าว
Enemy.
อีดอก
Gotta find the rhythm in the chaos.
นาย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 
Making it up.
ระวังค่ะ
Ba-da-bee-ba. Listen to yourself.
Double kill. Legendary.
โอ้ยมันยอมแพ้ว่ะ เย้รอบนี้เป็นว่าชนะนะคะทุกคน โอเคค่ะแค่นี้ก่อนนะคะชอบไหมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการช่วยต่อไปด้วยนะคะถ้าเกมนี้ไงก็ กดไลค์กันเยอะด้วยนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย